ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวรลบครับ
ท่านผู้ชมครับผมกับพี่วรบพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินต้องบอกว่าเป็นที่ดินปลูกบ้านเหมาะอยู่อาศัยใกล้ตลาดบ้านไร่ครับพี่ลบ
ที่ท่านผู้ชมถามหากันมาเยอะแยะครับที่ดินแปลงเล็กครับ
ใช่ครับน้ำประปาไฟฟ้าพี่ลบมาถึงแล้ว
ถนนคอนกรีตเอ่อ หม้อแปลงไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เลยครับ
ครับแล้วก็เป็นไปตามภาพมุมสูงซึ่งที่ดินแปลงนี้จะเห็นได้ว่าติดทางสาธารณะด้วยกันทั้งหมดสามด้านครับพี่ลบ
โอ้โหครับ
ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะสำหรับท่านใดที่อยากจะมีบ้านพักตากอากาศนะครับซื้อน็อกดาวน์มาตั้งเนี่ยอยู่อาศัยได้เลย
ครับผม
นะแล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะครับพี่ลบในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นี่ก็เป็นนสสามก
ครับ
ขนาดของแปลงพื้นที่เนี่ยแค่สองงานเท่านั้น
อือหือ
นะฮะที่ดินแปลงนี้นะครับก็เป็นที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้แหละ มีเนื้อที่ด้วยกันเนี่ยสองงานมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมพี่ลบ
ครับผม
แต่ณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่ามีที่เกินใบด้วยนะ
อ่าฮะน่าจะสองงานเศษๆครับ
ลบครับซึ่งที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ไหนนะฮะ
ตำบลบ้านบึงครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ
ใช่ครับแล้วก็ที่ดินแปลงนี้จะสูงจากระดับน้ำทะเลนะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเมตรครับพี่ลบ
ครับผม
ซึ่งถือว่าเป็นที่ดินที่สูงเลยนะ แล้วก็ไฮไลท์สำหรับที่ดินตรงนี้ก็คงจะเป็นในเรื่องของวิวเขาครับพี่ลบ
ครับผมวิวเขาสวยเลยครับน้องต่อแปลงนี้
วิวเขาลูกใหญ่ๆเลยนะฮะ
นอกเหนือจากนั้นยังใกล้ตลาดแค่นิดเดียวครับแค่กิโลเดียวเอง
ใช่ครับในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้าผมบอกไปแล้วนะมาถึงแล้วรวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตแล้วก็แหล่งชุมชน
ครับผม
ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นทางสาธารณะที่จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกครับพี่ลบ
ใช่ครับ
ทางด้านทิศตะวันตกตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่ห้าสิบเมตรซึ่งในแปลงที่ดินก็จะมีต้นไม้ใหญ่ด้วยครับพี่ลบมีต้นอะไรบ้าง
มี มีมะขามมีกระท้อนมีโอ้โหหลากหลายเลยครับน้องต่อ
ครับผมเขาก็ปลูกอยู่ในแนวคันที่ของเขานะ
ใช่ครับ
ในเรื่องของเสาหลักเสาหินเนี่ยมีครับพี่ลบ
ครับ
ก็จะมีในส่วนทางด้านของทิศใต้นะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นข้อเสียก็จะมีน้ำเซาะเข้ามาบ้าง
อือฮึ ก็ด้วยความที่ติดลำรางครับน้องต่อก็เลยมีบ้าง
ครับผม ก็สามารถที่แก้ไขได้นะสามารถอาจจะแต่งเติมพี่ลบตรงนี้ก็สามารถทำได้เนาะถมดินนิดหน่อยนะครับทำพนังกั้นนิดนึงนะฮะ
แต่แก้ไขได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ก็เราก็จะได้ในเรื่องของวิวภูเขาครับพี่ลบในเรื่องของวิวภูเขาถือว่าเป็นที่ดินแปลงเล็กแล้วก็วิวเขาสวย
ใกล้ๆเขาเลยครับน้องต่อ
ตรงนี้นะฮะจะห่างจากตลาดบ้านไร่พี่ลบแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็ตลาดเสาไห้เนี่ยสองกิโลหรือว่าจะเป็นวัดถ้ำเขาวงเนี่ยเก้ากิโลเมตรเท่านั้น
ใช่ครับ อือฮึ
แล้วก็จะห่างจากอุทัยธานีเนี่ยสามสิบห้ากิโลเมตรพี่ลบครับอันนี้เป็นต้น
กระท้อนครับน้องต่อครับ
อยู่ในแปลงที่ดินนะแถมไปด้วยแล้วก็ยังได้ต้น
ใช่ครับ อือฮึ มะขาม
มะขามหนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นครับพี่ลบ
สอง อือฮึ
แล้วผมชอบอะไรหนึ่งอย่างรู้ไหมที่ดินแปลงเนี้ย
อะไรครับ
ผมชอบตรงที่ว่าทางสาธารณะล้อมรอบเลย
ไม่ติดเพื่อนบ้านเลยครับน้องต่อ
ใช่ครับที่ดินนะจากตรงนี้นะครับทางด้านถนนตรงนี้ถือว่าเสมอถนนครับพี่ลบ
ใช่ครับ
มีพื้นที่อีกเยอะนะครับสามารถที่จะเอาบ้านน็อกดาวน์มาตั้งหรือว่าจะทำบ้านพักตากอากาศก็เหมาะครับพี่ลบ
อือฮึ ถ้าปรับถ้าถมทางด้านทิศใต้เนี่ยครับโอ้โหได้เนื้อที่อีกเยอะเลยครับ
ต้นไม้ถือว่าเป็นต้นไม้ใหญ่นะประมาณร่มรื่นนะฮะสามารถที่จะอยู่อาศัยได้จริง
ร่มรื่นเลยครับด้านในเนี่ย ใช่ครับ
สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้ก็ไม่ต้องรอช้านะติดต่อสอบถามมานะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่าง
ผมว่ารีบเลยครับที่ดินแปลงนี้ครับ
หาไม่ได้แล้วนะสำหรับที่ดินแปลงเล็กแล้วก็อยู่ในผมใช้คำว่าอยู่ในตลาดบ้านไร่เลยดีกว่า
และแปลงนี้ไม่ได้จัดสรรนะครับเป็นที่ดินของเขาเองเลย
ใช่ครับเป็นที่ดินของเขาเองไม่ได้ถูกจัดสรรนะ
ครับ ครับ
ก็จะห่างจากกรุงเทพครับพี่ลบอยู่ที่
สองร้อยกิโลเมตรครับท่านผู้ชม
แนะนำในเรื่องของเส้นทางทุกๆคลิปเลยครับพี่ลบสำหรับที่ดินอำเภอบ้านไร่
ถ้าจากบางบัวทองนะครับมาที่สุพรรณบุรีดอนเจดีย์ด่านช้างแล้วก็บ้านไร่ครับ
ครับผม ครับผม เดี๋ยวเราเราเข้าไปทางด้านในได้นะในแปลงที่ดินเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเดินดูสักนิดนึงนะฮะ
ระวังลวดหนามนะครับ
จะมีลวดหนามอยู่นะครับเพราะว่า ในเรื่องของเสาหลักเสาหินมีนะฮะมีล้อมรอบแปลงเลยเดี๋ยวข้ามตรงนี้ไปนิดนึงนะฮะ
มีล้อมครับ
ข้ามไป พี่ลบครับลองไป วัดขนาดของต้นมะขามต้นนี้หน่อยได้ไหมฮะเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะฮะ
เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นิ้วครับ ท่านผู้ชมครับ
หนึ่งคนโอบได้นะ
อ่าฮะ
ประมาณนั้นแนบแนบเข้าไปอีกนิดได้ไหมฮะ โอ้ นะฮะ
พอดีครับหนึ่งคนโอบครับ
ครับหนึ่งคนโอบเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นฮะ
เอ่อเถาวัลย์พันเกี่ยว <laughs> เลยเลี้ยวรถ
นะฮะถ้าในแปลงที่ดินเนี่ยถือว่าร่มรื่นนะนะพี่ลบแต่ด้วยสภาพของแปลงที่ดินในตอนนี้ก็จะมีหญ้าขึ้นนะพูดถึงนะฮะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวให้นะครับผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศทางด้านนี้สักนิดหนึ่งนะฮะถ้าเรามองออกจากต้นไม้ไปนะพี่ลบ
มองเห็นเพื่อนบ้านเลยครับน้องต่อ แล้วก็เห็นภูเขาด้านหลังเนี่ยสวยเลยครับ
ฮะถ้ามุมนี้นะครับจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับก็จะได้วิวภูเขาเต็มตา
อือฮึ ใช่ครับ
แต่คือว่าโดยสภาพของต้นไม้นะฮะที่ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งอะไรนะมันก็จะมีลักษณะรกทึบนิดนึง
ช่วงเย็นช่วงตะวันตกเนี่ยโอ้โหตกตรงกลางซอกเขาพอดีเลยนะครับน้องต่อ
ครับผมเอาละครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับในเนื้อที่สองงานในเรื่องของเอกสารสิทธิ์ก็เป็นนสสามก
ทำเลอย่างนี้ใกล้ตลาดอย่างนี้สาธารณูปโภคครบครันอย่างนี้ครับ
น้ำประปาไฟฟ้าสายอินเทอร์เน็ตมาถึงแล้วเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน
ใช่ครับ
อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผมวันลบสวัสดีครับ